คอลัมน์สังคม Siamrath โดยบารอนเขียนว่าเหมือนจะมีน้ำหนักคำอภิปรายของนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรหนึ่งในตัวตึงของพรรคประชาชน กล่าวหานายกแพทองธารชินวัตรว่าซุกหุ้นภาค2ด้วยการทำนิติกรรมอำพรางแสดงบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.ใช้ตั๋วแลกเงิน PN 9 ฉบับมูลค่ากว่า 4,400 ล้านบาทเพื่อซื้อหุ้นบุคคลในครอบครัวโดยไม่ระบุวันชำระเงินทำให้ยังไม่มีการชำระเงินจริงๆจึงยังไม่ต้องเสียภาษีที่ระบุว่าต้องเสียภาษี 218 ล้านบาทซึ่งเป็นเรื่องคาดการณ์ล่วงหน้าเบาเกินกว่ายติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแม้แต่เรื่องเหมืองแร่ทองคำอัคราที่กล่าวหาไปถึงบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรียกเลิกสัมปทานเหมืองแร่ทองคำทำให้ศาลอนุญาตตุลาการสิงคโปร์ตัดสินให้ชดใช้ 30,000 ล้านบาทก็คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงข้อเท็จจริงศาลยังไม่มีคำตัดสินใดๆเนื่องจากให้เวลาสองฝ่ายเจรจาตกลงกันก่อนนอกจากนั้นศาลบ้านเราศาลปกครองกลางยังตัดสินให้เหมืองอัคราต้องชดใช้เงินให้ชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการทำเหมือง
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากทาง Siamrath อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ